เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เป็นเครื่องมือวัดทางกลอีกชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับวัดชิ้นงานของเครื่องยนต์ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ปากวัดนอก ปากวัดนอกมีไว้สำหรับวัดขนาดภายนอกของชิ้นงาน เช่น วัดขนาดของตุ้มน้ำหนัก ขนาดของสายพานระบบ V-Matic อย่างนี้เป็นต้น โดยการวัดชิ้นงานจะใช้ส่วนหนาของปากวัดเข้าไปจับชิ้นงานดังตัวอย่าง จะไม่ใช้ส่วนปลายของปากวัดเข้าไปจับกับชิ้นงาน เพราะจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ สอง ปากวัดใน ปากวัดในใช้สำหรับการตรวจสอบขนาดความกว้างของชิ้นงาน วัดขนาดของรูต่างๆ โดยสอดปากวัดเข้าไปให้ลึกที่สุด แต่ไม่ต้องถึงส่วนเว้าของปากวัดดังตัวอย่าง สาม ก้านวัดลึก ก้านวัดลึกใช้สำหรับการวัดความลึกของชิ้นงาน สี่ สเกลหลักจะอยู่บนตัวเวอร์เนียร์มีค่าความละเอียด หนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งมิลลิเมตร ห้า สเกลเวอร์เนียร์หรือสเกลรองมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ขีด แต่ละขีดมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร หก หมุดล็อกตำแหน่งใช้สำหรับการล็อกค่าไว้ กรณีที่การอ่านค่าไม่สะดวก หลังจากรู้จักส่วนประกอบและวิธีการใช้งานแล้ว คราวนี้มาดูวิธีการอ่านค่ากันนะครับ เริ่มจาก สเกลหลัก สเกลหลักแต่ละขีดมีค่าความละเอียดเท่ากับ หนึ่งมิลลิเมตร โดยอ่านเทียบกับเลขศูนย์บนสเกลรอง เริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ไปเรื่อยๆ สเกลรอง สเกลรองมี ยี่สิบ ขีด แต่ละขีดมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร วิธีการอ่านให้ดูที่เลขศูนย์บนสเกลรอง เปรียบเทียบกับสเกลหลักแล้วอ่านค่าไว้ในใจ ตัวอย่าง ขีดศูนย์ที่สเกลรองอยู่ระหว่างเลขสิบกับเลขสิบเอ็ดของสเกลหลัก ให้นับสิบไว้ในใจ จากนั้นให้ดูที่สเกลรองขีดถัดไปว่าขีดใดตรงกันกับสเกลหลักที่สุด ซึ่งจะมีขีดเดียว จากตัวอย่างขีดจุดสี่ห้าตรง ถ้าอย่างนี้จะมีค่าเท่ากับ สิบบวกจุดสี่ห้า เท่ากับ สิบจุดสี่ห้า มิลลิเมตร อีกตัวอย่างหนึ่ง ขีดศูนย์ที่สเกลรองตรงกับขีด ยี่สิบ และขีด สิบ ที่สเกลรองตรงกับขีดบนสเกลหลักพอดี ถ้าอย่างนี้จะอ่านว่า ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตร ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์แบบนี้ใช้งานง่ายและมีความละเอียดสูงกว่าแบบธรรมดา โดยสามารถวัดได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งเท่ากับค่าความละเอียดของไมโครมิเตอร์ มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ปุ่มเปิดปิดเครื่อง สอง ปุ่มเซตศูนย์ สาม ปุ่มเลือกการวัดเป็นมิลลิเมตรหรือนิ้ว สี่ ปุ่มตั้งค่าเริ่มต้นการวัด ห้า จอแสดงผล การใช้งาน เปิดสวิตช์ เลื่อนปากวัดเข้าไปให้สุดแล้วกดปุ่ม Zero เพื่อเซตศูนย์ก่อนการวัดทุกครั้ง จากนั้นทำการวัดและอ่านค่าได้เลย ตัวอย่าง สองจุดสองสาม ห้าจุดสองสี่ สิบจุดเก้าเก้า สิบสองจุดห้าแปด